我世界按部就班的状态，遇见你的瞬间明亮起来，乌云都散开，没什么阴霾，
你要什么？
嗯，
有你在。
แฟนมาตลาดนัด
我多卡。
亮我的爱。
ไปแล้วชวนโต๊ะสี่ค่ะ สามลูกค่ะ
ลุงไม่ต้องลุงรับออเดอร์ให้เลยนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ลูกยังยืนตามนี้โต๊ะเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
นี่ของปลอมลูกมัน
ชาเย็นครับ ชาดำเย็น
点就这些了。妈妈先坐吧。要喝什么？
去冰啊！
哦，去冰好像，呃，对对，我我เดี๋ยว我问问一下。 <laughs> 好的好的。哎，我的，因为不是不是，我要付钱，拿手机。
我我有呀，我来付。
啊，好好好。
那我也多少会。
你要什么？
冰美式呀，你说
妈妈也要冰美式。
啊，冰美式，我要最大杯的。
อ่า อเมริกาโน่สามแก้วค่ะแต่ว่า
อเมริกาโน่เป็นร้อนหรือเย็นครับพี่
เป็นเย็นค่ะ แต่ว่ามีแก้วหนึ่งขอไม่ใส่น้ำแข็งได้ไหมคือเอาน้ำแข็งน้อย
น้ำแข็งน้อย
ค่ะค่ะค่ะ
เล่นตั้งยังไงดีครับ
โต๊ะซื้อตาปิงป่ะเอ้ยตาเลย
大杯。
ค่ะ แก้วใหญ่หมดเลยค่ะ
ถอยครับ ไรไอ้ประมาณไหนนะครับกาแฟรวมน้ำแล้วครับแบบนี้
อ๋อน้ำแข็งนิดเดียวก้อนสองก้อนก็พอแล้วได้ไหม
โอเคได้เดี๋ยวบอกน้องอีกทีนะครับพี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอทราบชื่อเล่นครับ
จีน่าค่ะ这里他会写个名字，跟中国不一样。
中国也一样呀，
中国也写名字吗？
也写。问你姓什么？
我
แก้วแรก
我们一般都是扫码点单呢，所以就是
สามรายการสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมเป็นบัตรเครดิตนะครับ
就是
对，一般都扫码点。
ไม่แน่ใจรูดรูดได้ไหม
ได้ได้ครับ
โอ้有阿里配
啊，有阿里配没有阿里配？
วีแชทมีหมดยูเปมีครับ
เฮ้ยดีจัง现在挺方便，阿里配都有。
星巴克啊，这种
ครับ
好，
连锁应该有。
嗯，支付宝也能支付。
这懂你的。
嗯，这里好像是董里最好的医院，就是最最方便的。
น้ำแข็งน้อยนะคะแต่น้ำแข็งละลายแล้ว
哦，OK，对，少冰妈妈可以吗？
对吧？
可以吗？
可以可以，
还要加冰吗？
稍微加一点点，可以可以，这这它稍微加一点点，加几块就
ได้ได้ได้เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะนี่ขอบคุณค่ะ
去火车站要多久？
嗯，
火车站要多久？
哦哦哦，电话过来了。嗯。
对，要有对。
以前上海他们做香辣蟹。
แม่เอาถ้วยมาหน่อย มามามาน่ะ
ช่วยได้ลูก
ขอถ้วยเขา เดี๋ยวตักไข่ปลาริวกิวให้ให้แกชิมก่อนว่าแกชอบหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้ว่ากินได้ไหม
ไม่กินยากแล้วได้นะมันพลาดเหรอ
ไม่ไม่ใช่ใช่เพราะว่าอาหารเขาบางที
ตึงแล้วตีนัววันนี้โรงเรียนมันกินได้ไหม
กินได้แกชอบ <coughs> อาหารเช้าโอเค
เอาจาน
ไม่ไม่ ซื้อซื้อข้างพุทธเจ้าลาบปุละ
哦，好。
ไม่ตรง ไม่ตรง
我当时家老给我的。
ผักเหมียงผัดไข่
ราเมงคัดชาย
ผักเหมียงผัดไข่
ราเมงคัดชาย
เฮ้ยนี่มาด้วยเนี่ย แต่นี่ตัวใหญ่
啊，吃，点点点变不错，差点点出事。
这样
哎，可以啊。
ร้านอาหารที่นี่คือดีมากซีฟู้ดแน่นๆ กุ้งแม่น้ำก็ตัวใหญ่ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะคะ อยู่ที่อำเภอกันตังค่ะ
ไปช่วยซ่อมเขาแล้วหนึ่ง ตั้งเชียว อ๋ออ๋อโอเค 可以吗？โอ้ย เก่งมาก พาแม่กับแฟนมาตลาดนัดแถวบ้าน เนี่ย น่าจะเกือบว่า
在五百过的，
แฟนเราอ่ะอยากให้แม่เขาได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไง ตลาดนัดของเขาขายอะไรบ้างมีผลไม้แบบไหนอาหารแบบไหนอะไรเงี้ย ซึ่งความเป็นอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะต่างกับที่เซี่ยงไฮ้ที่มันเป็นแบบอยู่ในเมืองอยู่แล้วอะเนาะเขาก็ตื่นเต้นกันมากเลย ส่วนเรากับแฟนก็คือเหมาเกือบทุกร้านเอาจริงๆ คือแบบเห็นแล้วแบบคืออยากกินทุกอย่างเลยอะ
买了全个市场，没见过菜场，
第一次。
买了这么多。
我小时候喜欢吃的。
我买了
买呀，当然了。
买呀。
来几个。
เออเค็มใส่แม็กกี้อย่างเดียวนะคะ
还要买什么吗？
不要，可以买这个
买什么？
鸡软，
哪个师傅？
鸡软，
哦，不要不要不要
好软，
不要不要
你帮我拍一下。
不要แม่过马路。
不懂啊，你看你又不听，
เออ我不听你。
就算掉在地上也没有关系，你的闺蜜会过来拿。
ตอนนี้อยู่บ้านป้านะคะ มากินขนม
我操！
แล้วก็เดี๋ยวจะทำหมูกระทะกินกัน ให้แม่ได้ลองอะไรใหม่ๆ <laughs> กินบนพื้น ปกติคือที่จีนเขาจะไม่นั่งบนพื้นนะคะ เพราะว่าพื้นมันเย็น โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ปิดไว้เท่านี้นะคะ ก็พาแม่กับแฟนส่วนใหญ่คือพาไปเที่ยวคือพาไปกินหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปิดท้ายคลิปนะคะ กับการกินหมูกระทะที่บ้านป้าเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะวันนี้บ๊ายบาย อ๋อหลานปิงยาง น้องชินโจขอโทษครับ
ขอโทษครับ
เก่งมาก